안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆ ILLIT กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับมีชาวเน็ตได้มาตั้งกระทู้ในฟอรัมออนไลน์ของเกาหลีใต้ เกี่ยวกับชุดของสาวๆ ILLIT นั่นเอง โดยที่ชาวเน็ตเกาหลีนะครับได้มีการตั้งกระทู้เอาไว้ว่ารู้สึกไม่สบายใจจังเลยเกี่ยวกับกางเกง safety ของสาวๆ ILLIT ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับเราไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปก็จะใส่กางเกง safety แบบนี้ขึ้นโชว์กันอยู่แล้ว เพราะว่าช่วย save ความปลอดภัยแล้วก็ save เกี่ยวกับภาพลักษณ์อีกด้วยนะครับก็จะมีทั้งสีขาวสีดำต่างๆ นานากัน แล้วแต่ชุดแล้วแต่เสื้อผ้าที่ทางสไตลิสต์จัดมา ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับกางเกง safety นี้ก็จะถูกออกแบบมาคล้ายๆกับเลกกิ้งที่จะรัดรูปหน่อยๆ เพราะว่าป้องกันเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็การเต้นที่สามารถเต้นได้เต็มที่นั่นเองและในกระทู้นี้นะครับได้มีการเอาภาพของสาวๆ ILLIT ออกมา แล้วก็มีการบอกว่ากางเกง safety ของสาวๆ ILLIT นั้นมันไม่เหมือนกับกางเกง safety เลย มันเหมือนกับกางเกงกีฬาว่ายน้ำกางเกงกีฬาของผู้หญิงซะมากกว่า รวมไปถึงยังบอกว่ากางเกงนี้มันเหมือนกับกางเกงของตุ๊กตา มันไม่ใช่กางเกง safety แล้วในตอนนี้ แล้วทางต้นกระทู้นะครับก็ยังมีการเอาไปเปรียบเทียบกับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆ ที่ใส่ safety นี้ขึ้นไป แล้วก็เอามาบอกว่า ILLIT นั้นใส่กางเกง safety ที่มันดูเทอะทะรุ่มร่าม แล้วมันก็หลวมเกินกว่าที่จะกลายเป็นกางเกง safety แถมยังมีการรวมไปถึงการบอกว่าแฟชั่นของสาวๆ ILLIT หลังๆ มานี้มันคล้ายๆกับแฟชั่นของโลลิต้าซึ่งจะเป็นการแต่งตัวแบบผู้หญิงที่แต่งตัวหนักๆ มีกระโปรงสั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็จะสร้างภาพลักษณ์ให้ดูเหมือนกับว่า ILLIT นั้นเป็นเด็กหญิงที่ยังดูอ่อนเยาว์ยังอยู่เป็นวัยรุ่น แถมกระทู้นี้ตั้งออกมาก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆมากมายนะครับทั้งมีการบอกว่าไม่ชอบเลยที่ให้ ILLIT นั้นใส่ชุดแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจว่า safety นั้นทำไมมันถึงหลวมแล้วก็เทอะทะขนาดนั้น บางคนถึงกับคอมเมนต์นะครับว่ายังกล้าเรียกว่ากางเกง safety อยู่อีกหรอ แต่นึกว่ามันคือกางเกงที่เอาไว้ใส่ตอนอยู่บ้านเล่นๆ บางคนนะครับถึงบอกว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเขานั้นพยายามจะสื่อถึงอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นนี้ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบมันมากๆเอาซะเลย มันทำให้รู้สึกเหมือนกับ ILLIT นั้นแต่งตัวเหมือนโลลิต้า และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกาหลีนะครับที่มาคอมเมนต์เกี่ยวกับแฟชั่นของสาวๆ ILLIT ที่ตอนนี้กำลังพูดถึงกันอยู่ทั้งเรื่องของกางเกง safety ที่มันดูหลวมแล้วก็เทอะทะเกินไป รวมไปถึงการแต่งกายแล้วก็สไตลิสต์ที่มันดูคล้ายๆกับแฟชั่นของโลลิต้านั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับตามคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ ILLIT กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ 안녕.